จุดเริ่มต้นของชนชาติไทยในฐานะอาณาจักรที่มั่นคง เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ณ ดินแดนที่ชื่อว่าสุโขทัย เมื่อกว่า 700 ปีที่แล้ว ดินแดนแห่งนี้เคยอยู่ภายใต้อำนาจของขอม จนกระทั่งการลุกขึ้นสู้ของสองวีรบุรุษ พ่อขุนบางกลาวหาว และพ่อขุนผาเมือง ได้ปลดปล่อยเมืองสุโขทัยให้เป็นอิสระ และสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีแรกของไทย
ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของสุโขทัย คือในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงปกครองประชาชนด้วยหลักธรรมแบบพ่อปกครองลูก ทรงให้ความใกล้ชิดกับพสกนิกรและยังทรงขยายอาณาเขตจนกว้างใหญ่ไพศาล สิ่งที่ถือเป็นมรดกยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ คือการประดิษฐ์ลายเสือไทยในปี พ.ศ. 1826 ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่เราใช้ในทุกวันนี้
ภายใต้การปกครองของพระองค์ อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้าขายรุ่งเรือง และมีการเผยแพร่พระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จนเป็นที่ยอมรับ สุโขทัยเป็นต้นกำเนิดของศิลปะ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป อาณาจักรสุโขทัยก็ค่อยๆ เสื่อมอำนาจลง จนถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในที่สุด
ถึงแม้จะสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่อาณาจักรสุโขทัยยังคงทิ้งมรดกอันล้ำค่าเอาไว้เป็นรากฐานของภาษา วัฒนธรรม และอารยธรรมที่หล่อหลอมให้เราเป็นชาติไทยอย่างสมบูรณ์จนถึงทุกวัน